ครับสวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา ทำการเสียบรากต้นโมกนะครับ เราจะทำให้รากเขารอบวิธี ถ้าเราอยากจะได้ ไม้บอนไซ ใครที่ชอบปลูกบอนไซก็คงจะรู้ว่ารากนี้ สำคัญสำหรับบอนไซมากเป็นรากฐานของบอนไซเลย วันนี้เราจะมาทำให้รากรอบโดยการเสียบราก เรามาเริ่มกันเลยครับ ดับแรกนี้เราก็ต้องควั่น เหมือนเราจะตอนก่อนครับ แล้วก็ควั่น ควั่นรอบ ควั่นแล้วก็ลอกเปลือกออก ควั่นลงมา ไกลๆเยอะๆก็ได้ครับห่างๆเลยครับเพราะว่าเราจะต้อง นำ นำถุงตุ้มมาปลูก รากที่เราจะ เสียบ ทำการเสียบราก แล้วก็ลอกเปลือกออก ลอกออก เราก็ทำการลอกออกครับ ลอกจนรอบ ลอกจนรอบแล้ว แล้วก็มาแต่งแผลตรงนี้ให้เรียบ ต้น ต้นพันธุ์ที่เราจะเสียบก็เป็นต้นโมกนะครับต้นโมกที่เราเพาะเมล็ดไว้ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะนำมาเสียบแล้วก็ทำการ ทำการกรีด กรีดรอย ที่จะเสียบรากเข้าไป ผมจะทำประมาณสักหก หกรากนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เราต้องทำ ทำให้รอบนะครับ แล้วก็ทำการ ทำการแงะเปลือก แงะเปลือกออกแบบนี้เพื่อเราจะได้เสียบ จะได้เสียบเข้าไป ผมจะเสียบประมาณ ผมจะ ผมจะเสียบประมาณสัก หกเผื่อไว้ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าติดนี้ สักห้า ห้าราก ห้ารากนี้ก็ถือว่าเยอะ ถือว่า ห้ารากนี้ก็ได้แล้วครับ ไม้ถ้ารากเยอะเกินไปก็จะไม่สวย แล้วก็ทำการ นำต้นโมกที่ได้มาแล้วก็เฉือน แล้วก็กะ กะดูว่า จะ เราจะลงตุ้ม เพราะว่าเราต้องใช้ตุ้มปลูกตรงนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เฉือนเลยครับ เฉือน เฉือนแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปรอยที่ เรากรีดไว้ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปไว้ เข้าไปไว้ เข้าไปไว้ เมื่อเสียบจนครบแล้วเราก็ทำการนำฟางมามามัด ฟางมามัดให้แน่น พันให้แน่นแผลที่เราเสียบ เพื่อให้ ต้น กล้าที่เราจะทำเป็นราก แนบสนิทกับเปลือก โมกต้น แม่ที่เราทำเป็นต้นตอ พันมาแล้วก็จัดการมัด มัดไว้ให้แน่น ผมจะนำ กาบมะพร้าว มาทำการ กั้น ให้รากของเรา ผายออกมา ไม่แนบกับลำต้นเกินไปครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จัดระเบียบ ตอนนี้ก็มัด ใช้ฟางมัด กาบมะพร้าวของเราให้แน่นซะก่อน ก็มัดไว้ แล้วก็ทำการจัดระเบียบ รากที่เราเสียบไว้ ให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการ ก็จัด ระเบียบ ที่เราต้องการคือทำให้ดูคร่าวๆนะครับ คือตรงนี้คือทำให้ดูคร่าวๆ แล้วเราก็จะทำเอานำถุงมา